วันนี้มาทำที่ วางเตาปลาเตาแก๊สนะครับ แก๊สวางเตาปลา ปลาซาบะ ไม่ใช่ปลาแปะซะนะครับผม นี่ก็ทำขั้นตอนของการ เชื่อมขานะครับ ว้าวทำเสร็จแล้วครับ หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ เตาแก๊ส สำหรับตัวปลานะฮะ เลื่อนได้นะครับ นี่นะครับ ออกมาได้นะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ง่ายนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวหกนะครับ นะครับทำมา2อันนะครับ จบคอร์สนะครับตอนนี้